Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับบุกบุมนะคะ วันนี้มาถึงคิวของเกม gta นะคะ ก็คือที่เขาออกไปตั้งนานแล้วนะเขาออกไป สอง สัปดาห์แล้วแหละ คือเพลง King of doowhite ใช่ไหมเป็นคิวของเดือนนี้ <laughs> จริงๆบุมอยากทำเยอะนะ แต่คือเพลงเพลง rap ปกติหรือเพลงอื่นนะบุมก็ยังไม่ค่อยมีเวลาทำอะได้เดือนละเพลงก็ถือว่าเออก็โอเค โอเคอยู่ King of doowhite นะคะเมล่า feat Repaze นั่นเองเมล่าคือ member ใช่ไหมอ่า เอ เค เอ member ใน gta เดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนนะคะ แล้วไปตามไปฟังความคิดเห็นบุมใน recap นะคะทุกคน King of doowhite ครับ แล้วคือชื่อสองคนอะมายาลากับรีเพสอะก็คือเดือดแน่นอน โอเค มา
Back row to the top, baby.
ฮะ beat beat
D กับ W มาฟักกับพวกมึงฟังกันให้ชัดนะ พวกกูdoowhiteตอนนี้กูพร้อมจะปะทะละ D กับ
beat โอมากอะ
W motherfucker ให้กูอยากรู้ซัดว่ะ เห็นมึงแซะกันจังมีเหี้ยอะไร D กับ W มาฟักกับพวกมึงฟังกันให้ชัดนะ
เออ
พวกกูdoowhiteตอนนี้กูพร้อมที่จะงัดละ D กับ
อืม
W motherfucker เดี๋ยวเอาส้นตีนไปยัดหน้า ถึงพวกกูดูก้าวร้าวแต่ว่าตัวจริงไม่ต้องน่ารักรู้กูมีใครบ้าง ตอนกูอาละวาดไม่เห็นจะมีใครกล้าเลย พวกกูไม่เคยทิ้งกันแต่มึงอะเหลือใครบ้าง เห็นมึงเอาแต่แซะกูแล้วมึงมีดีอะไรมั่ง เรียกกูยมมาทูตที่อยู่ในสูตรสีขาว
เออ
สงสัยมันคงจะจริงที่บอกยิ่งสูงยิ่งหนาว
ทูสุสีค่ะ
แต่พวกมึงมันน่าเบื่อ ยิ่งเจอกูยิ่งหาวกูอยากเจอแบบของจริงไม่รู้ว่าแม่งจะมีเปล่ากูอยากกินจานหลักกูไม่อยากกินของว่าง
นี่
แก๊งกูสร้างมากันด้วยมือสองข้าง ก่อนจะพูดอะไรก็หัดใช้สมองบ้างนะ อย่าให้กูต้องสอนว่าเหรียญมันมีสองด้านให้พวกมึงเตรียมตัวไว้พักนี้พวกกูก็หายสงคราม ไม่รู้กี่มรสุมที่พวกกูรอจนฝนจาง พวกกูใช้ฝีมือไม่ใช้น้ำลายมาถมทางโทษทีกูไม่ถนัดโม้ยพวกมึงดูที่ผลงานอี
นี
D กับ W มาฟักกับพวกมึงฟังกันให้ชัดนะ
่
พวกกูdoowhiteตอนนี้กูพร้อมจะปะทะละ D กับ W motherfucker ให้กูอยากรู้ซัดว่ะเห็นมึงแซะกันจังมีเหี้ยอะไร
ความในปาร์ตี้
D กับ W มาฟักกับพวกมึงฟังกันให้ชัดนะ พวกกูdoowhiteตอนนี้กูพร้อมที่จะงัดละ D กับ W motherfucker เดี๋ยวเอาส้นตีนไปยัดหน้า ถึงพวกกูดูก้าวร้าวแต่ว่าตัวจริงพวกกูน่ารักนะ
พวกกูดีแต่มันอยู่อย่าไปทุนกับพวกกูมึงต้องเจ๋งกันจริงๆไม่ใช่ดีกันจะแอคมากันเป็นคู่กูสตินพวกกูซูมเล็งที่หัวยิงที่ตัวยิงรัวๆให้หมดแม็กคิดที่จะสู้เป็นศัตรูกับพวกกูก็ไปเช็คพวกมึงด้วยทำไมพร้อมก็ไปเรียกพวกมาช่วยพวกกูแจกแต่กระสุนและก็กลัวเห็นมึงหัวแต่ลงหัวหลังจากโดนพวกกูแซบมีกันทั้งปืนมีกันทั้งมีดทำพวกมึงยืนนิ่งกันจนซีดรถไม่ได้ยืมนี่มันของพี่สกัดแล้วก็วูมวูมไปทุกที่พวกกูเป็นคิงกันอยู่ในวอซิตี้เห็นสู้กับเดินมามึงต้องเรียกกูลูกพี่
อืม
ดี ดับเบิลยู พวกกูมากันเป็นทัพถ้าพวกมึงไม่คำนับระวังโดนกูขยี้โดนพวกกูบี้พวกมึงคิดขี้คิดที่จะเล่นกับพวกกูมึงคงซีแต่ลูกน้อยยังลูกพี่ถ้ามึงล้อกันทั้งตี้ซ้อมพวกมึงซะจนบอสมึงต้องเรียกกูลูกพี่โทษโทษเธอมาไม่มีพวกกูทุกที่ไม่อยากเจ็บอย่ามายุ่งอย่ามาโกนผ่านทางนี้มึงคงรีบเห็นมึงทำกันเป็นเจ๋งถ้าเป็นเก่งกันนะนี่ไอ้นายหีทำเป็นเบ่งใจพวกกูเดี๋ยวมึงฟรี
นี่
ดี ดับเบิลยู มึงคงรู้พวกกูdoowhite doowhite คิดเป็นศัตรูคนระวังหูเป็นรูไว้
อื
จะวัดกับแก๊งพวกกูมึงกลับไปดูไซส์มึงดูไว้ว่ากูใคร ดี ดับเบิลยู มาฟักแล้วพวกกูดูไว้สัตว์
เห็นมึงอยากจะเกิดจะเกิดแต่โดนกูคุมกำเนิดเอาไว้พวกมึงจะวิ่งมาเปิดหรือให้กูเสิร์ฟส้นตีนถึงที่เอาไหมพวกกูไม่ได้สดแต่ก็ไม่ได้สนถ้ามึงจะชนก็เข้ามาเลยไม่ต้องพูดมากผมน่ารำคาญเลี้ยงหัวกระบาลพวกเข้ามาเลยไม่รู้กี่คิวแล้วไม่รู้นับศพกี่แก๊งก็ได้เดี๋ยวพวกกูรับจบต่อหน้าพวกกูมึงก็ขับหมดเอาแบบไหนก็ได้มึงเลือกมาสักบทเดี๋ยวกูรอต้อนรับไปอยู่ที่วอซิตี้หรือจะให้กูไปหาแล้วพวกมึงถึงที่ระดับกูมาสูงกูจะมาถึงนี่ไหวเปล่าน้องเอ้ยกูจะมาถึงพี่ไม่ต้องถามว่าชุดกูจะไม่สว่างจังของจริงของปลอมนี่ไม่ต่างกันขอให้เก่งกันในป่าพวกกูอยากมันอยากกดพวกกูนี่พวกกูสั่งยังในกระเป๋าพวกกูนี่มีแต่แบงค์พันกูซัดพวกมึงได้ตัวให้กูแฮงกันดูไว้ครอบครัวไม่ใช่แก๊งกันนอกจากกูเป็นแชมป์เพลงนี้ยังแชมป์ทำไมสัตว์ Motherfucker มึงฟังกันให้ชัดนะพวกกูดูไว้ตอนนี้กูพร้อมจะเปิดทาลานี่ก็
ก็ สุดยอด เออ นี่ถ้วยแชมป์ เออเออ โอ้
W motherfucker ให้กูอยากรู้สัตว์ว่าถึงพวกกูดูเก่าเราแต่ว่าตัวจริงพวกกูน่ารักนะ
ชอบความ อ่ะเอา verse สุดท้ายเขาเรียกว่าอะไรนะ hook สุดท้ายมีแบบใส่ auto-tune เบาๆ เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไร soft ความเดือดลงเหรอ <laughs> ไปฟังความเห็นของคุณใน recap นะคะทุกคนตามมาค่ะ